ไอ้จากนี่อะไรแป้งเหรอ
แป้งมันครับนาย
ทั้งสองคันเลยป่ะ
คันที่ติดอยู่รถน้ำตาลครับ
ไอ้นี่รถน้ำตาล
ครับน้ำตาลหัวเชื้ออย่างดีเลยนะ
ไอ้นั่นแป้ง มาด้วยกันป่ะหรือต่างคนต่างมาไล่กันมา
ก็ รถแป้งมันเบรกแตกลงมาอันนี้เห็นเขาเบรกแตกก็เลยวิ่งเลาะถนนขึ้นมาวิ่งเลาะถนนลงไปไหลทางเนี่ย
รถแป้ง
ดักขึ้นมาตรงนี้มันเลยประสานงากันอยู่ตรงนี้ไง
ไอ้คันบรรทุกแป้งเบรกแตกไล่ลงมา
ครับ
แต่คันนี้ขาขึ้นและขาลงขาลงเลย
ขาลงเหมือนกันครับ เดี๋ยวก่อนครับ คันนี้มันจอดชะลอตั้งแต่ตรงนั้นแล้วคันนี้มันหมุนล้อหมุนไม่อยู่หมุนไม่อยู่มันก็เลยไหลลงมา
ค่อยๆเอื่อยมา
ลงมาก็มาชนเข้าสายอันนี้พอมาเห็นเขาปุ๊บก็เลยหักลงข้างทาง
ไอ้คันนี้หักลง
หักลงแล้วมาวิ่งลัดขึ้นนี่แล้วมาประสานงานกันอยู่ตรงนี้
อ๋อ หักลงแล้วหมุนกลับขึ้นมานี่เหรอ
ครับมาเจอรถดินคันนี้ไง
อ๋อ
มันก็เลยขับขึ้นคืนแล้วมาประสานกันอยู่ตรงนี้
แต่ขาลงทั้งคู่
เข้าไปใกล้ระเบิดจะไม่รู้เส้นนี้ยาง
ขาขึ้นมีคันนี้ที่โดนแล้วก็รถเก๋งอยู่ตรงนั้น
มียางอยู่เส้นหนึ่งเส้นนี้ไม่แน่ใจระเบิดยังนะครับอย่าเข้าไปใกล้มา
น่าจะแตกหมดทุกเส้นแล้วแหละ
เหรอ